สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบ มกราคมนะครับ ก็เป็นอะไรที่คึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ราคา spot นะครับก็เปิดมานะครับ มีแรงซื้อเข้ามานะครับ ตอนแรก ยืนอยู่ที่แนวรับประมาณ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ปรับตัวนะครับขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะเบรกกรอบนะครับ หนึ่งหนึ่งแปดห้า ขึ้นมานะครับ ก็ต้องเรารอดูนะครับว่าปิดแท่งแล้วเปิดแท่งต่อไปเนี่ยจะมีแรงซื้อต่อเนื่องนะครับ ให้ ไปทดสอบแนวต้านใหญ่ของเราได้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อย ได้หรือไม่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นแนวสำหรับคนที่ ชอบ เสี่ยงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าราคาในภาพระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในกราฟรายชั่วโมงแล้วก็กราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับ ท่านจะเห็นว่าราคาปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เกิด new high new low ที่สูงขึ้นตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กล้าเสี่ยงนะครับก็จะสามารถ พิจารณานะครับ เปิดสถานะ follow buy นะครับ ก็คือรอดูว่าเอ้ยตรงนี้มันปิดแท่งเขียวแล้วก็แท่งต่อไปมีแรงซื้อนะครับ ก็ follow buy นะครับ ขึ้นไป ทำกำไรที่แนวต้าน หนึ่งหนึ่งเก้าห้า นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณนั่นเองนะครับ ก็ เป็นโซนที่ ดูแล้วน่าจะเป็นแนวต้านใหญ่นะครับ แล้วก็น่าจะมีเกิดโอกาสการกลับตัวตรง บริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องจากว่านี้เราดูจากภาพกราฟรายวันนะครับ เราตีเครื่องมือ Fibonacci Retracement นะครับ ที่แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึงแนว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ เป็นโซนแนวต้านนะครับ แล้วก็ดูจากกราฟนะครับ อิงจากกราฟธรรมดาเลยก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าโซนตรงบริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเกิด แนวนะครับที่เป็นแนวรับนะครับ บริเวณนี้ ซึ่งก็คือแนวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณนั่นเองนะครับ ก็คือแนวที่ เป็นแนวพาดผ่านนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับ แนวรับนะครับ ตรงนี้เราอาจจะ ได้บทบาทนะครับของเส้นตรงแนว หนึ่งพันสองร้อย นี้เป็นบทบาทของแนวต้านนั่นเองนะครับ ก็คือภาพขาลงของเรายังชัดเจนนะครับ ก็คือลงมาแล้วก็ rebound กลับขึ้นมา test หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็จะลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ follow buy มาก็รอขายทำกำไรนะครับ หรือคนที่ไม่กล้าเปิด follow buy นะครับ รอนะครับ รอดักขายนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือดักเปิด short นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ คนเล่น short นะครับ ก็สามารถถือสถานะได้ค่อนข้างยาวกว่านะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้ามีแรงขายจริงแล้วก็ลงนะครับ ในส่วนของ downside ยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือก็ไล่ลงมานะครับ ตั้งแต่แนวรับ แปดสิบ นะครับ หกสาม ห้าสิบ นะครับ ตามลำดับนะครับ ก็ลงมามีโอกาสทำกำไรได้เยอะนะครับ และส่วนคนที่มีสถานะที่ทำกำไรได้แล้ววันนี้นะครับ ก็แนะนำให้ขายทำกำไรนะครับ วันนี้บาทแข็งลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะทำให้กำไรท่านหดหายนะครับ spot ขึ้นรีบหาจังหวะขายทำกำไรก่อนนะครับ สำหรับข่าวนะครับช่วงนี้นะครับก็อัปเดต ในส่วนของ Brexit นะครับก็เมื่อวานนะครับมีการแถลงการของเทเรซาเมย์นะครับนายกคนปัจจุบันของอังกฤษนะครับก็ได้ให้ ข้อชี้แจงนะครับว่าอาจจะออกจากตลาดร่วม อี ยู นะครับตอนนี้ตลาดก็ เกิดความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของสหรัฐนะครับก็การจะ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับของโดนัลด์ทรัมป์นะครับคนใหม่ของสหรัฐเนี่ยภายใต้การบริหารงานของเขานะครับแล้วก็ภายใต้ นโยบายที่เขาอ้างว่าจะทำนะครับในส่วนของการใช้นโยบายการคลังมากกว่าการเงินเนี่ยก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมานะครับช่วงนี้สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็เขียนว่าตลาดนะครับเริ่ม รู้สึกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการ over reaction นะครับเกิดปฏิกิริยาที่ over เกินจริงนะครับว่าทรัมป์จะต้องดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็กดให้ทองเราลงมาเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ดันให้หุ้นสูงเกินไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของความไม่แน่นอนนะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ดันให้ทองเราปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของจีนนะครับก็เข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะครับราคาก็อาจจะขึ้นเนื่องจาก demand นะครับของคนจีนนั่นเองนะครับโอเคครับนี้ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวมาตามดูในบทวิเคราะห์กันในช่วงภาคบ่ายใน ไลน์ Official กันอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ